สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ แพรจะไปแคมปิ้งสายเขา ซึ่งที่ที่แพรจะไปในวันนี้นะคะ ก็คือกระต่ายเมาท์เท่นวิวนั่นเอง อยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีอำเภอด่านช้างนะคะ ใช้เวลาเดินทางจากกรุงเทพประมาณ 3 ชั่วโมงนิดๆเองนะคะ วันนี้เป็นวันพฤหัสนะคะ แพรออกเดินทางตอน 10 โมงครึ่งเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะไปถึงกี่โมง และบรรยากาศตอนนั้นเนี่ยเป็นยังไง สำหรับการเดินทางใช้ระยะทางจากกรุงเทพประมาณ 230 โล search Google Map ไปได้เลยนะคะ เส้นทางอาจจะยาวหน่อย ถ้าขี้เกียจฟังก็ข้ามไปตอนถึงได้เลยนะคะ แต่ถ้าใครไม่มี Google Map หรืออยากรู้ความซับซ้อนของเส้นทาง ก็ดูการรีวิวเส้นทางอย่างละเอียดแบบยาวๆไปเลยค่ะ โดยการเดินทางของแพรในวันนี้ แพรขึ้นถนนบรม ลงตลิ่งชัน แล้วเบี่ยงซ้ายเข้าเส้นบางบัวทอง ตรงไป 16 โล แยกซ้ายเข้าเส้น 340 ไปทางสุพรรณ ตรงต่อไปอีก 49 โล เบี่ยงซ้ายเข้าทางคู่ขนานถนนบางบัวทองสุพรรณบุรี ตรงไปอีกนิดหน่อย แล้วเลี้ยวซ้ายตามป้ายบอกทางกาญจนบุรีนครปฐม เข้าสู่เส้น 357 ตรงไป 13 โล เลี้ยวซ้ายไปทางดอนเจดี แล้วไปอีก 4 โล จนเจอแยกไฟแดงท่าเสด็จ ก็เบี่ยงซ้ายเข้า 3460 ตรงไป 13 โล เลี้ยวขวาเข้าสู่เส้น 333 ไปอีก 7 โล เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ 3468 แล้วไปอีก 10 โล เลี้ยวขวา ตรงไปนิดนึงจนเจอ3แยกเลาขวัญ เลี้ยวซ้ายเข้า 3306 ไปอีก 6 โล เลี้ยวขวา ไปอีก 31 โล จนเจอไฟแดงแยกหนองปลือ แล้วเลี้ยวขวาเข้า 3086 ตรงไป 9 โล เบี่ยงซ้ายเข้ากจ 4015 ไปอีก 11 โล เลี้ยวซ้ายเข้า 3480 ไปอีก 5 โล เข้าสู่เส้น 4031 ตรงไปอีก 8 โล เลี้ยวขวา ไปอีก 9 โล จะเห็นป้ายกระต่ายเมาท์เท่นวิวทางขวามือ เลี้ยวขวา เส้นทางตรงนี้จะเป็นทางลูกรังหน่อยนะคะ แต่รถเล็กวิ่งสบายค่ะ ตรงไป 1 โล เลี้ยวซ้าย ตรงไปตามทางอีกไม่ถึง 1 โล ก็ถึงแล้วค่ะ ตอนนี้ถึงแล้วนะคะ กระต่ายเมาท์เท่นวิว นี่ ด้านหลัง นะเดี๋ยว ไปจุดลงทะเบียนกัน ทะเบียนตรงไหนคะ ลงทะเบียน ลงทะเบียน หนูจองไว้ในเพจแล้วอะค่ะ ใช่ ฮะ ดูอะไรอะ ตรงไหนวิวดีสุดอะคะ
นู่นไปเลือกเอาเองเลยป้าน่ะเลือกให้ไม่ถูกหรอก
นะ <laughs> แล้ววันนี้มีคนมากางอยู่ไหมคะ
เขาเพิ่งจะกลับไปเมื่อตอน ใกล้ๆเที่ยงเนี่ย
อ๋อโอเคได้ค่ะ นี่นะคะ
ตรงนี้ยาขามันเอกยาแฝกมันลกก็ลูกเกียวออกแรงหน่อยนึง
อ๋อ ห้องน้ำมีแค่ตรงนี้ใช่ไหมคะ
อะไรลูก
ห้องน้ำ
โอ้ยข้างล่างก็มีจ้า
อ๋อ
ข้างล่างนู้นมีแล้วก็ทางนี้ก็มีทางนี้ก็มี
อืม
สะดวกทุกที่แหละ บ้านพักยังไม่ได้เก็บที่นอนออกเลยเขาเพิ่งจะออกไปเมื่อ
อ๋อค่ะ
จะอยู่เดี๋ยวเก็บให้
เดี๋ยวหนูกางเต็นท์ค่ะ
กางเต็นท์เดี๋ยว
ได้ค่ะเดี๋ยวหนูดูที่ก่อน <laughs> นะคะขอบคุณค่ะ
ผมว่าผมได้ที่แล้วล่ะ
ตรงไหน
ตรงนี้ ค้างไว้ก่อน
แต่มากเขาถ่ายยูทูบเขาจะมาตรงนี้มั้งวันนั้นก็เห็นกับเมียตรงนี้
ตรงนี้วิวดีนะ
นั่นแหละตรงนี้จะได้วิวสวยเนี่ยเนี่ยตรงนี้ ที่เขามาถ่ายยูทูบกันนะ
ครับ
เนี่ยตรงนี้แหละ
แต่จุดต่อไฟคือมีแค่ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ
ถึงอยู่แล้ว
20 เมตรหนูมี20 เมตร
เจ้าของบ้านเขามีให้ยืมมั้ง
อ๋อหนูมีอยู่ค่ะ
ไม่พอก็เจ้าของ
ตอนนี้แพรได้ที่กลางแล้วนะคะ ก็คือมุมนี้นะที่แพรจะเอา นี่ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศ ของมุมที่แพรจะเลือกนะ นี่นะคะ เลือกที่ได้แล้ว เดี๋ยวไป ขนของกางเต็นท์ก่อนนะคะ กางเต็นท์เสร็จแล้วเดี๋ยวแพรจะพาเพื่อนๆมาสำรวจสถานที่แห่งนี้อย่างละเอียดกันค่ะ แต่ก่อนอื่นมามองภาพรวมกันก่อนนะคะ ลานกางเต็นท์ที่นี่จะเป็นขั้นบันได มีทั้งหมด 5 ชั้น โดยชั้นที่ 1 จะเป็นด้านบน ชั้นที่ 5 จะเป็นด้านล่าง ชั้นที่ 1 ถึง 4 จะเป็นพื้นหญ้า ชั้นที่ 5 จะเป็นพื้นดิน บ้านน็อกดาวน์อยู่ชั้น 1 จุดชมวิวสะพานลอยอยู่ชั้น 2 ห้องน้ำจะมี 3 จุด อยู่ชั้น 1 กับชั้น 3 อ่างล้างจานจะมี 5 จุด อยู่ชั้น 1 ชั้น 2 และชั้น 3 คราวนี้เรามาดูสถานที่จริงกันเลยค่ะ เริ่มจากหน้าทางเข้า ตรงเข้ามาด้านขวามือจะเจอรถเข็นให้บริการอยู่ 2 คัน ส่วนทางซ้ายจะมีทางแยกไปยังจุดลงทะเบียนและร้านค้า ตรงมาตามทางเลยป้ายเข้ามา ด้านซ้ายจะเป็นลานกางเต็นท์ชั้นที่ 1 ซึ่งเป็นชั้นบนสุด และมีบ้านน็อกดาวน์ด้วย 1 หลัง ด้านขวาจะมีแคร่เอาไว้นั่งเล่นและกางเต็นท์เล็กได้ ถัดไปก็จะเป็นห้องน้ำ ตรงนี้จะมีห้องน้ำรวมห้องอาบน้ำอยู่ 6 ห้อง อ่างล้างหน้า 3 อ่างล้างจาน 2 น้ำไหลแรงดีค่ะ ออกจากห้องน้ำมาก็จะเจอลานกางเต็นท์และบ้านน็อกดาวน์ เดี๋ยวเราแวะไปดูบ้านน็อกดาวน์กันก่อนนะคะ มีหลังเดียว คืนละ 2,200 บาท เป็นห้องแอร์ มีห้องน้ำในตัว แต่ไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่น มีพัดลม ทีวี ตู้เย็น วิวด้านนอกก็คือดีมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวแพรจะพาชมวิวของลานกางเต็นท์แต่ละชั้นด้วยนะคะ และนี่คือวิวของลานกางเต็นท์ชั้นที่ 1 ซึ่งแพรก็เลือกกางเต็นท์ที่ชั้นนี้ ตรงสุดทางจะมีทางลงมายังชั้นที่ 2 ลงมาก็เจอจุดล้างจานก่อนค่ะ น้ำไหลแรงเหมือนกัน และนี่ก็คือวิวของลานกางเต็นท์ชั้นที่ 2 จุดต่อไฟจะมีอยู่เป็นระยะระยะเยอะมากเลยค่ะ และไฮไลท์พิเศษของชั้นนี้ก็คือ มีสะพานลอยยื่นออกมาให้ชมวิวและถ่ายรูปด้วย วิวตรงนี้เป็นมุมที่สวยอีกวิวหนึ่งเลยค่ะ เรายังคงชมวิวของชั้นที่ 2 กันอยู่นะคะ ลานกว้างอยู่ค่ะ เต็นท์ใหญ่กางได้สบายเลย ตรงสุดทางจะมีทางลงมายังชั้นที่ 3 ชั้นนี้จะมีห้องน้ำอยู่ริมทั้งสองฝั่งเลย โดยฝั่งซ้ายจะมีห้องน้ำอยู่ 4 ห้อง เป็นห้องส้วมและห้องอาบน้ำอยู่ในห้องเดียวกัน มี 2 อ่างล้างหน้า แล้วก็ 1 อ่างล้างจานค่ะ และนี่ก็เป็นวิวหน้าเต็นท์ของลานกางเต็นท์ชั้นที่ 3 ตรงสุดทางจะมีทางลงไปยังลานกางเต็นท์ชั้นที่ 4 และนี่ก็เป็นวิวหน้าเต็นท์ของชั้นที่ 4 ค่ะ เป็นชั้นสุดท้ายที่เป็นพื้นหญ้านะคะ ชั้นที่ 5 เป็นชั้นล่างสุดจะเป็นพื้นดิน สามารถขับรถมาจอดได้ ใครมากางเต็นท์ชั้นล่าง จอดตรงนี้ใกล้กว่าค่ะ ตรงสุดทางของชั้นนี้จะมีทางขึ้นไปยังชั้นที่ 3 ขึ้นมาก็เจอห้องน้ำเลย โดยจะมี 1 อ่างล้างจาน 4 ห้องน้ำ 2 อ่างล้างหน้า และก็มีทางขึ้นกลับไปยังชั้นที่ 2 และชั้นที่ 1 ค่ะ ลานกางเต็นท์ที่นี่เรียกได้ว่าเป็นลานใหญ่มากเลย จุได้เป็นร้อยเต็นท์ ไม่ว่าจะชั้นไหนก็วิวดีทั้งนั้นค่ะ
ฝนตกค่ะทุกคน เพิ่งกางได้นิดเดียวเอง บรรยากาศดีมากเลยค่ะตอนนี้ เหมือนจะเห็นหมอกแล้วนะ เห็นหมอกลางๆแล้วนะ เห็นไหม ฝนไล่มาละตรงนู้น ฝนยังตกไม่หยุดเลย ดีนะกางเต็นท์เสร็จแล้วอยู่นู่น แต่ว่ายังไม่ได้กางไฟชีต รอฝนหยุดตกก่อน ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง จะนอนได้ไหม ดูบรรยากาศ พาไปชมบรรยากาศ ตอนฝนตก 6:30 พรุ่งนี้จะต้องมีหมอกแน่นอน มองวิวนี่แทบจะไม่เห็นอะไรเลยอะ เพราะว่าฝนมันตกอะ แต่บรรยากาศดีดี ดูเต็นท์แพทสิ ไม่รู้จะรอดไหมคืนนี้ แต่พื้น คือมันไม่เป็นน้ำขังอะค่ะ เหมือนน้ำมันก็ซึมลงพื้นหญ้าไปอะ คิดว่าอาจจะต้องลากเต็นท์ มาไว้ที่นี่ เอามาตั้งตรงนี้ ตรงจุดลงทะเบียนแทนนะคะ นี่พี่เจ้าของใจดีมากเลยนะคะ ฝนตกหนัก ก็เลยให้เรามาพักที่บ้านพัก ได้ก่อน รอดไปอีก1วันค่ะทุกคน ตอนนี้แพรอยู่ที่บ้านพักตรงบ้านน็อกดาวน์แล้วนะคะทุกคน ก็คือเหตุที่ได้มาอยู่บ้านพักเนี่ยเพราะว่าฝนตก ฝนเริ่มตกตอนประมาณ5โมง 5โมงกว่าๆ แล้วก็ตกยาวมาจนตอนนี้5ทุ่มครึ่งยังไม่หยุดตกเลยค่ะ ตอนแรกเนี่ย แพรกางแค่เต็นท์ไว้ แล้วกำลังจะกาง flysheet พอกำลังจะกาง flysheet ฝนดันตก ก็เลยไม่ได้กาง ทิ้งเต็นท์ไว้ แล้วก็ไปหลบอยู่ตรงที่จุดลงทะเบียน ก็ไปนั่งรอจนประมาณ4ทุ่ม ก็ยังไม่หยุดตก แล้วมันก็คือตกมากขึ้นด้วย ตกหนักตกเบาสลับกันไป พี่เจ้าของสงสาร ก็เลยให้เรานอนที่ตรงบ้านพักนี่แหละ ก็เลยได้นอนที่บ้านพักฟรีเลย โดยที่คิดแค่ราคากางเต็นท์เท่านั้นเอง พรุ่งนี้อาจจะได้เห็นหมอกแบบหมอกหนาๆเลยอะไม่รู้จะได้เห็นพระอาทิตย์ขึ้นไหม เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศตอนเช้าอีกที แต่ว่าบรรยากาศตอนคืนเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเห็น คงไม่ได้พาชมเนอะเพราะว่าฝนมันตก ตอนนี้ยังตกหนักเลย เดี๋ยวไปดูตอนเช้ากันอีกทีนะคะ
กระต่ายเมาท์เท่นวิว ลานกางเต็นท์วิวเขา ราคาหลักร้อยวิวหลักล้าน เปิดให้บริการทุกวัน 10 โมงถึง 4 ทุ่ม คิดค่าบริการ 200 บาทต่อคนต่อคืน เด็กต่ำกว่า 12 ปี และผู้ใหญ่มากกว่า 65 ปี ฟรีค่ะ ใครไม่ได้นำเต็นท์มา ที่นี่มีเต็นท์ให้เช่า 2 แบบ คือสนามเดินป่า 800 บาท และ K2 Fortress 1,000 บาท นอนได้ 2 ท่านพร้อมที่นอนค่ะ หรือใครอยากพักบ้านพัก ก็จะมีบ้านน็อกดาวน์อยู่ 1 หลัง มีห้องน้ำในตัว ราคา 2,200 บาทพร้อมอาหารเช้า มีพัดลมและสายไฟให้เช่าชุดละ 100 บาท มีสัญญาณมือถือทุกเครือข่าย จุดต่อไฟฟรี แต่แนะนำให้เตรียมปลั๊กพ่วงยาวประมาณ 15 เมตรมานะคะ ห้ามใช้ไฟฟ้าที่มีกำลังวัตต์สูง ที่นี่มีห้องน้ำ 3 จุดรวมเป็น 14 ห้อง อ่างล้างจาน 4 จุด มีร้านค้าร้านอาหาร น้ำแข็ง และเครื่องดื่มให้บริการ 7 โมงถึง 3 ทุ่ม มีหมูกระทะชุดละ 300 บาท ปลาเผาชุดละ 250 บาท นำสัตว์เลี้ยงเข้าได้ แต่ต้องดูแลไม่ให้รบกวนท่านอื่น งดส่งเสียงดังหลัง 4 ทุ่ม เวลาเช็คเอาท์ไม่เกินบ่าย 2ค่ะ
เมื่อคืนฝนตกตั้งแต่5 โมงกว่าจนถึงตี 4เลยนะคะ ตอนเช้าก็คือหมอกลงสวยมาก แต่ยังไม่เห็นแดดเลยนะ โดนหมอกปกคลุมไปหมด บรรยากาศดีนะคะ ตอนนี้ 10 โมงนะ อุณหภูมิก็ยัง ประมาณ26 27 28 ประมาณเนี้ย เย็นสบาย แล้วก็มีลมเย็นๆอ่ะพัดตลอดเลยค่ะ แนะนำเลยนะที่เนี่ยกระต่ายเมาท์เท่นวิวดีมากๆเลยค่ะ คือถ้าใครชอบแบบสายเขาสายหมอกวิวเหมือนแบบสวิตเซอร์แลนด์เลยนะ เป็นภูเขาแบบหญ้าเรียบๆ สวยมากอยากให้ทุกคนมานะคะ มาลองกางกันดูแล้วจะติดใจอยากจะมาอีก เมื่อกี้คุยกับพี่เจ้าของอะค่ะ เดี๋ยวเขาจะเพิ่มเต็นท์โดมนะ ตรงเนี้ย อีก3เต็นท์ แล้วก็จุดต่อไฟเนี่ย ตอนนี้เราจะเห็นแค่ชั้น2เนาะ เดี๋ยวชั้น ล่างลงไปอะเขาจะมีจุดต่อไฟเพิ่ม ทุกเสาเลย แล้วก็เดี๋ยวเขาจะทำขั้นลงไปอีก เป็นแบบปลูกพวกแบบเงาะ พวกพืชสวนอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็มีแคร่ด้วย ส่วนตรงที่เรามองไปแล้วเราเห็นเป็นพื้นดินอ่ะ อันนั้นน่ะเดี๋ยวเขาจะปลูกปอเทือง มันก็จะแบบเหลืองๆอลามเนาะ ก็คือเขาก็จะปรับปรุงพัฒนาขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะ พบกันใหม่ในทริปหน้านะคะทุกคน อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย